ก็สวัสดีวันจันทร์วันที่ 21 กันยายนนะครับ วันนี้จะมา พามาดูหนอนกอระบาด ลักษณะเป็นยังไงครับต้นข้าวที่ถูกหนอนกอกิน นี่ครับ จะดึงมาให้เห็นเลยครับ นี่ครับ ยอดข้าวเขาจะตาย เพราะว่าหนอนเข้าไปทำลายอยู่ใน โคนต้นหรือในกอนะครับ จะโดดกิน กัด นี่ครับลักษณะ จะทำให้ ยอดข้าวตายอย่างนี้ บางคนสงสัยว่าหนอนกอกับ โรคใบไหม้ต่างกันยังไงใบไหม้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ บางคนอาจจะไม่ทันสังเกต ก็จะสังเกตได้ง่ายอยู่หนอนกอก็จะเป็นที่ยอดเลยเวลากิน ที่โคนต้น แต่ถ้าเชื้อราก็จะทำลายแค่ใบนี้ แต่ยอดไม่เป็นไร ยอดยังอยู่ นี่คือลักษณะการทำลายของหนอนกอก็คือ ก็จะเกิดจากผีเสื้อมาวางไข่ ซึ่งผมก็ไม่ได้สงสัยกับตอนนั้น ก็มาดูอีกทีก็เป็นไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเรื่อง วงจรของหนอนกอหรือว่านี่ผมจะมาอธิบายทีหลัง มันจะมีทั้งหนอนกอแล้วก็หนอนม้วนใบ นี่ครับหนอนม้วนใบจะเป็นอย่างนี้ ใบจะมีขาวๆ นี่ครับ เอื้อมไม่ถึงนะครับ นี่ครับ จะเด็ดมาให้ดูเลยครับ หนอนม้วนใบก็นี่ครับ จะเป็นที่ใบ มันจะเป็นที่ยอดไม่ได้เป็นที่โคนต้นครับจะเป็นที่ใบไปเลย มันจะเข้าไปที่ใบแล้วก็วางไข่ เดี๋ยวจะดูว่ามีตัวหรือเปล่าครับ ก็ไม่เจอครับ ก็ลักษณะจะต่างกัน นี่ครับถ้าหนอนม้วนใบจะเป็นอย่างนี้ ใบจะขาวทั่วทุ่งเลย ถ้าหนอนกอก็จะ เป็นอย่างที่เมื่อกี้นะครับ ทีนี้ยารักษา คือผมซื้อไอ้ตัวนี้มา กอไฟรีพอร์ตแต่เป็น สารที่ต้องห้ามเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นยาดูดซึม ออกฤทธิ์ นาน ถ้าไปฉีดช่วงไอ้ ข้าวออกรวงนี่คือจะออกฤทธิ์จนกระทั่งเก็บเกี่ยวนะครับ เขาถึง มีมาตรการแบนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจน แต่ที่ยาที่ใช้ได้ผลก็ จากประสบการณ์ ผมถามจากประสบการณ์ที่คนเขาเคยใช้ก็คือ ไซเพอร์เมทรินกับเดลทาเมทริน ตัวนี้ใช้ ระหว่างที่ข้าวมีอายุ ประมาณ 30-50 วันครับ แต่ถ้าข้าวโตแล้ว แต่ว่ายังไม่ออกรวงนี่ก็ใช้ไอ้คาร์บาริล 80 85 หรือ ใช้กับเบล แต่ถ้าระบาดหนักนี่ก็ใช้ผสมกันเลยบวกกัน คาร์บาริลกับเบลบวกกัน เพราะยาตัวนี้ออกฤทธิ์นาน แต่มันจะเป็นยาดูดซึม แต่ว่าหนอนกอนี่จะกำจัดยากหน่อยเพราะมันอยู่ในกอบางทีข้าวมันหนาเกิน ลักษณะก็จะเป็นพวกผีเสื้อมาวางไข่ ก็จะแก้ยากหน่อยครับ แต่ถ้าให้ดีก็ถ้ามีน้ำแล้วก็เปิดน้ำใส่ อัดให้มันสูงๆไปเลยแต่นี้ก็คงเป็นไปได้ยากเราต้องใช้เคมีครับ ของผมก็จะเจอไปเป็นหย่อมๆช่วงนี้ก็มี โรคศัตรูแมลง หนอนระบาด ก็ต้องเข้ามาดูแลกันหน่อยครับ เพราะถ้าปล่อยไปนี่ก็คือก็ไม่ได้กินแล้วครับเนี่ย นี่ครับ นี่ต้นจะยุบอย่างนี้เลย แต่มันอยู่ด้านในผมลงไปไม่ได้เพราะน้ำมันเยอะ นี่ครับจะยุบ จะเป็นปลายใบมันจะ บางทีดึงออกมานี่ เห็นเป็นตัวเลยครับ นี่ครับลักษณะของหนอนกอ เราจะลองแกะดูครับนี่ นี่ครับจะทำลายต้น แต่กอ ตั้งแต่โคนต้นยัน ใบครับนี่ครับหนอนกอนี่ จะเห็นลักษณะนี่ครับนี่ ยึกยึกยึกนี่ครับ นี่ขนาดฉีดยาแล้วก็ยังไม่อยู่เลยครับ นี่ครับลักษณะของหนอนกอ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็เดี๋ยว จะอัปเดตเรื่อยๆครับ ขอขอบคุณครับ